ส่วนวันเสาร์ได้ไพ่สัจธรรมในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ก็คือก่อนแบบปีใหม่ค่อนข้างปวดหัวเรื่องงาน โดนใส่ร้ายป้ายสี มีการเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานค่อนข้างเยอะ แต่สามารถผ่านได้เคลียร์ได้ เคลียร์ได้ก่อนปีใหม่ เพราะเปิดปีใหม่มาก็ happy ทุกอย่าง happy มากนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนช่วงต้นร้ายปลายดีเนาะ ต้นสัปดาห์เนี่ยจะค่อนข้างมีเรื่องปวดหัวเรื่องงานเยอะ ธุรกิจมีปัญหาเยอะ แต่พอปะพอข้ามปีใหม่มาพอสักวันที่สองคือปลายสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างดี คือต้นร้ายปลายดี แล้วเรื่องการเงินจะมีเกณฑ์ลงทุนในตลาดหุ้นหรือตลาดทุนอะไรไว้เนี่ย มันเหมือนจะเอาเงินออกแล้วมันออกไม่ได้ ไม่ต้องห่วงค่ะ เงินไม่ช็อต เงินมันไม่หายไปไหน แค่ไม่คิดมากก็พอ ส่วนเรื่องความรักถ้าคุณเป็นคนโสดในปีใหม่เนี้ยอาจจะต้องเหงาอยู่คนเดียวไปก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวผ่านไปได้ไม่ต้องกลัว มันจะมีความวิตกกังวลเยอะ ก็จะเหมือนฉันอยู่คนเดียวฉันไม่มีคนรัก ก็ไม่มีคนเข้าใจดราม่าเอง จริงๆมันไม่มีหรอกจิตตก แต่ถ้าถามถึงเรื่องคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ดี สามารถพูดคุยกันได้ แล้วก็ผ่านไป happy แล้วก็ประสบความสำเร็จดีค่ะนะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ